วันนี้ About Lens อาสาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขรอยสัก การแก้ไขรอยสัก แก้กันยังไง แก้แบบไหน แล้วแก้ไปแล้วเนี่ยเราจะแก้ให้มันเป็นยังไง เรามาดูกันครับ วันนี้พบกับพี่เพชรนะครับ One Proud Tattoo for Life ครับ สวัสดีครับพี่เพชรครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าเลขท่านหนึ่งนะครับ คือนางแบบของเรานะครับพี่เจนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าโอเคนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตถามของเดิมผมผมเห็นรอยสักบนหัวไหล่ใช่ไหมฮะอันนี้คือรอยที่จะมาแก้
อ่าฮะใช่ค่ะ ค่ะ
โอเคต้องถามก่อนครับว่าที่มาที่ไปที่จะมาแก้เพราะอะไรครับ
ค่ะ ก็ นี่สักมานานแล้วใช่ไหมคะลายนี้ก็คือเจนแบบอยากลองเปลี่ยนตอนนี้ได้มีมีมีเทรนเข้ามาว่าเออมีการสักแล้วแบบว่าเสริมดวงด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจนก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเลย
ครับ ครับ อ่าโอเคโอเคนะฮะอ่ะ
อ่าฮะใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้างั้นอันนี้ผมต้องถามพี่เพชรละนะ
ครับ
วันนี้วันนี้พี่เพชรคิดว่ายังไงครับเรื่องของการสักแล้วเพื่อเปลี่ยนดวงเสริมดวงอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ก็ต้องต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ทีนี้เราก็จะอิงจะอิงจากเอ่อวันเดือนปีเกิดด้วยอะไรด้วยซึ่งส่วนตัวแล้วผมก็เคยศึกษามาทีนี้การเลือกการเลือกรูปรอยสักเนี่ยบางคนเลือกรูปด้วยเป็นมงคลอย่างเช่นอย่างพี่เจนที่มาในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ตีโจทย์ให้พี่เขาด้วยด้วยด้วยความที่ว่าหนึ่งคือพี่เขาเกิดวันเสาร์นะครับแล้วพาหนะของเทวดาประจำวันเสาร์คือเสือ
อืมอืม
ค่ะ
ดูไปถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสัตว์มงคลด้วยเป็นปลาสีมงคลอะไรนู่นนี่นั่นรวมถึงลัคนาของพี่เจนด้วยซึ่งเป็นคนลัคนากรกฎ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับก็
อืม
สรุปแล้วสามารถใช้สีเหลืองได้สามารถใช้เสือได้ซึ่งเสือเนี่ยเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว
อืม
อืมค่ะ
ทีนี้เราก็เลย มีต้นแบบให้พี่เจนได้เลือกสี่รูปนะครับที่ที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้ก็คือมีมีรูปแบบเสือนู่นนี่นั่นก็
ค่ะ ค่ะ อืม
สรุปแล้วคือพี่เจนก็ก็ได้เลือกมาแล้วนะครับหนึ่งแม่เสือสาวปัดเปรียวมากเลยรูปนี้นะเหมาะกับบุคลิกพี่เขาด้วย
<laughs> ชอบค่ะชอบ
กับกับรูปนี้ครับพี่เจนครับ
ค่ะ
ความรู้สึกกับรอยสักรูปนี้เนี่ยพี่พี่เจนรู้สึกรู้สึกว่ายังไง
ค่ะ ชอบมากค่ะเพราะว่า
ชอบมาก
เหมาะกับเรา
อือฮึ
มาสี่แบบก็คือเจนชอบลายนี้มากที่สุดก็คือชอบ character นี้และดูเหมาะกับ
ชอบ character อันนี้มากที่สุด
character ของเราใช่เจนก็เลยเลือกเป็นเป็นลายนี้ค่ะอ่าฮะ
อ่า โอเคครับ ได้ครับถ้าอย่างนั้นวันนี้ About Lens อาสามาแก้ไขรอยสักกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงขั้นตอนของการ ลงสีของลายสักแล้วนะครับ เท่าที่ผมเห็นจากหลังกล้องตอนนี้ก็คือเป็นลายสีส่วนในส่วนของสีส้มและก็สีเหลืองนะครับ ช่างเพชรครับตอนนี้ตอนนี้เราเริ่มลงสีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อันนี้จะไปลง ลงสีผิวของเสือเลยครับ
อืม
ใช้โทนสี เหลืองเข้มครับกับอ่าน้ำตาล
ครับ
น้ำตาลอ่อนๆนะครับ
อืม
ให้มันเป็นมันจะกลายเป็นเป็นเงาสีเป็นเป็นเงาของสีเหลืองอีกทีหนึ่ง
อืมก็คือมันมันจะเห็นสีของขนเหลือบๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
อ่าเพราะว่าจากจากที่ผมสังเกตจากมุมผมฝั่งนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าสีขนที่เป็นเหลือบเงาของของสี ที่เป็นสีเข้มกว่านะครับเหมือนกับแสงเงามันตกกระทบเนี่ยเริ่มออกมาแล้วนะ
อ่ามันเป็นสาม step คือลงเส้นแล้วก็มาลงดำลงลายขนแล้วก็ถึงจะมาลงสี นิดเดียวพี่สู้ๆครับ
การสักของวันนี้ก็เสร็จสิ้นต้องขออนุญาตสอบถามทั้งพี่เพชรและก็ทั้งนางแบบนะครับพี่เจนด้วยนะพี่เพชรครับวันนี้วันนี้การสักของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีครับผม
อืม
พี่เจนสุดยอดมาก
อืมนะ
<laughs> อดทน
ในสภาพไร้ยาชานะครับในสภาพไร้ยาชา
ครับผมยาชาไม่ใช้แล้วรอบเดียวแล้วจบเลยฮะ
อ่านะครับเอ่อวันนี้ผลงานพี่เพชรเอ่อให้คะแนนอะไรยังไงบ้างครับ
ทำได้ค่ะทำได้
ก็วันนี้ออกมา โอเคนะ
อือฮึ
คอมโพสการวางภาพแล้วก็ ผมว่ามันดีมันเหมาะกับพี่เขาด้วยอะ
อือฮึอือฮึ
แล้วรูปภาพที่เราเลือกมามันค่อนข้างที่จะแบบอืมมันเป็นภาพที่สวย
อืมข้อสำคัญคือมันมันสักปิดลายเก่าด้วยใช่ไหมพี่เพชร
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับเป็นงาน cover ปิดลายเก่า
ครับพี่พี่เพชรชี้ให้หน่อยได้ไหมว่าว่าลายเก่ามันอยู่ประมาณไหน
ทั้งโซนตรงช่วงนี้ครับช่วง
อ่า
ช่วงเขี้ยว
ครับ
แล้วก็ตรงตรงช่วงแก้มของเสือนะครับตรงนี้ด้วย
อืมซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้นะครับว่าไม่มีรอยเก่าเหลืออยู่เลยนะฮะ
ครับ
เรียกว่าไม่เห็นเลยดีกว่าว่ารอยเก่าคืออะไรนะครับนะ
ครับใช่
โอเคอ่ะทีนี้ขออนุญาตถามพี่เจนบ้าง
ค่ะ
กับรอยสักวันนี้เป็นไงครับ
ชอบชอบมาก
ชอบ อืมพอใจใช่ไหมฮะ
พอใจค่ะ
อืมตั้งตั้งแต่เริ่มต้นสักจนถึงกระทั่งสักเสร็จเนี่ย เอ่อพี่เจนรู้สึกว่าขั้นตอนไหนที่เรารู้สึกว่ามัน มัน
ตอนลงสีค่ะ
ตอนลงสี
ใช่นอกนั้นไม่เจ็บเลย
อืม นอกนั้นไม่เจ็บเลยอ๋อโอเคครับ
สวยค่ะชอบ
ยังจำลายเก่าได้ไหมฮะ
จำไม่ได้นะคะ ลายลายอะไรก็ไม่รู้
<laughs> ครับและนี่คือ About Lens อาสาครับ